ทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็นออยู่จังหวัดสงขลาเป็นผู้ควบคุมสวนป่านาบุญสองค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ เมื่อวานเป็น เจอผัสสะที่ ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เป็นโจทย์ที่มาประชิดตัวกระทันหัน แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าโอ้เรายังต้องฝึกฝนอีกเยอะนะ เนี่ยค่ะ คือ เรื่องนี้หนูเคยส่งไปตอนแชร์สภาวะธรรมแล้วก็คือ อ่า มีที่สวนนะคะจะกั้นจะกั้นรั้วลวดหนามใช่ไหมคะก็เลยโทรไปขอป้าข้างบ้านว่าเราจะกั้นนะให้ป้ามาชี้แล้วป้าก็บอกว่าเออจากกำแพงบ้านเนี่ยป้ายังมีที่อยู่อีกแปดสิบเซนตอนนั้นหนูก็คุยกับพ่อกับแม่จนพ่อกับแม่ยอมให้ท่านไปก็คือแปดสิบเซนนะนะคะทีนี้ พอมาเมื่อวาน เราก็ทำรั้วลวดหนามเสร็จแล้วก็เป็นเดือนนะนะคะแต่ว่ามาเมื่อวานป้าท่านก็โทรมาแล้วก็ต่อว่าหนูหลายคำเลยก็ถามว่าจำได้ไหมเราตกลงกันไว้เท่าไหร่หนูก็บอกแปดสิบเซนค่ะท่านบอกเออก็ความจำก็ดีนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็บอกค่ะแล้วแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าท่านก็บอกว่าไปวัดดูหรือเปล่าทำไมมันไม่ครบแปดสิบเซนเนี่ยมีคนมาบอกท่านเขาไปวัดแล้วว่ามันไม่ครบหนูก็เลยรู้สึกแบบก็ตอนนั้นกังวลรู้สึกทั้งกังวลแล้วก็คำพูดที่ <laughs> ที่วางคำที่มันรู้สึกทำเรารู้สึกโกรธหนูเห็นตัวเองโกรธแต่หนูใช้การกดข่มค่ะ หนูก็ได้ไปวัดแล้วมันก็จริงๆอะค่ะมันได้เจ็ดสิบสองเซนเจ็ดสิบห้าเซนแปดสิบห้าเซนมันมันไม่ตรงเป๊ะตามที่ท่านต้องการซึ่งตอนนั้นอะเราโกรธมากหนูรู้ว่าตัวเองอะโกรธ แล้ว มันไม่สามารถที่จะล้างให้มันนิ่งสนิทได้แต่ทำได้แค่การกดข่มอะค่ะ ไอ้พลังที่เราไม่สามารถสงบเย็นได้อะค่ะทำให้ท่านก็กระเพื่อมแรงกระเพื่อมจากท่านส่งมาถึงหนูหนูก็กระเพื่อมแต่หนูกดข่มทีเนี้ยค่ะ หนูก็บอกกับท่านว่าแล้วจะให้แก้ไขยังไงท่านก็ คือท่านท่านเป็นเหมือนหนูอ่ะท่านคือสะท้อนตัวตนของเราออกมาเลยคือจะไม่ด่าหยาบคายแต่ใช้คำพูดดีๆนะคะแล้วก็กระแทกเรากลับมา เรามีความรู้สึกว่าโอ้ นี่มันเราเลยนี่ว่านี่เราทำแบบนี้ไว้กับใครเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วความรู้สึกตอนนั้นนะคะ มันรู้สึกแบบแรงมาก โกรธแล้วก็ข่มแต่หนูอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ผ่านนะโจทย์เนี้ยหนูตัวหนูไม่ผ่านแต่ถ้าถามว่าสอบตกไหมหนูก็ประเมินตัวเองว่าไม่ถึงกับตกนะคะเพราะมันดีกว่ากว่าหนูคนก่อนอะเยอะมากหนูไม่มี ถามว่าน้ำเสียงไปไหมมันก็มีน้ำเสียงที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างแล้วก็ เอ่อมีคำพูดหนึ่งค่ะที่หนูรู้ว่าหนูพูดไปด้วยกิเลสพูดเพื่อท่านต้องการทำให้ท่านเจ็บบ้างก็คือหนูพูดประโยคสุดท้ายว่าหนูจะจำไว้ค่ะป้าหนูจะไม่พูดทำร้ายจิตใจผู้อื่นผู้อื่นค่ะแต่นั่นหนูพูดไปแล้วนะประโยคนั้นละค่ะคือประโยคที่หนูทำร้ายจิตใจท่าน เออหนูก็เลยรู้สึกว่า <laughs> เราเรายังไม่ผ่านนะเรายังสงบไม่ได้ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เออปกติเดี๋ยวนี้ค่ะคือถ้ามีเหตุการณ์อะไรอ่ะหนูจะสามารถล้างในหัวได้บ้างแต่ว่าถ้ามันแรงๆแบบเนี้ยหนูต้องหากระดาษปากกามาล้างนะแบบไม่ไม่ไหวมันแรงเกินไปหนูก็ต้องหาปากกากระดาษปากกามาหาข้อดีของท่านข้อดีของท่านคืออะไรก็คือ ท่านเป็นคนสะท้อนเรามาถ้าไม่ใช่ลีลาแบบเนี้ยเราอาจจะไม่โกรธ <laughs> ไม่ขึ้นขนาดนี้ไม่รู้สึกข้างในมันกระเพื่อมเยอะขนาดนี้แต่เพราะท่านอ่ะเหมือนเราอ่ะท่านใช้สิ่งที่เราเป็นอ่ะมากระแทกเราให้เราได้เห็นแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อจริงๆสิ่งที่ท่านไปฟังมามันคงทำให้ข้างในท่านอ่ะมันร้อนมันดิ้นมากท่านก็เลย โยนใส่เราเต็มแรง <laughs> เราก็ต้องเข้าใจว่าตอนนั้นท่านก็คงร้อนมากคงทุกข์มาก เออสิ่งที่หนูทำได้คือหนูต้องฝึกฝนตัวเองให้เยอะกว่านี้ให้ดีกว่านี้แล้วก็ รู้ที่จะ สงบเย็นนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่ามีใครมากระทบเราหนูได้เรียนรู้ว่าถ้าเราสงบเย็นเขาก็จะสงบเย็นลงได้อะค่ะ แล้วก็ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากค่ายนี้ก็คือหนูได้รู้ว่าไม่ว่าเราอะ จะ มีข้อพลาดข้อพร่องสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไงแต่ว่าการมีชีวิตที่เหลืออยู่แล้วก็ได้ทำได้ล้างกิเลสแล้วก็ได้ทำประโยชน์ ตนแล้วก็ประโยชน์ท่านนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของการมีชีวิตอยู่ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับน้องพวงเพ็ญนะคะ ก็เนาะถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ท่านก็คงไม่กระแทกกิเลสเราออกมาได้อะนะ ก็เป็นเหตุการณ์ดีๆแล้วพวงเพ็ญก็เอาประโยชน์จากเหตุการณ์อันนี้ได้นะคะจริงๆแล้วก็ไม่มีใครทำดีทำร้ายกับเราได้นอกจากวิบากดีร้ายของเราเท่านั้นนะคะก็พวงเพ็ญก็เอาประโยชน์จากตรงนี้ก็ภาคเพียรไปค่ะเป็นกำลังใจให้พวงเพ็ญนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะที่เอาการบ้านดีๆนี่มาฝากพวกเรานะคะสาธุค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวพี่อ่อนเชิญท่านต่อไปเลยนะคะคุณ อานิค่ะ